รวมร่างกันเลยเพื่อน ออกมาเลยจ้า แองกิโรโดคัส โอ้โห คอยาวผสมหางลูกตุ้ม และนี่ก็คือเจ้าคอยาวพันธุ์ผสมหางลูกตุ้มแองกิโรโดคัสหมุน spin ตามหา Legendary ขั้นสองได้เป็น เฮ้ย เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ หกสิบหก กันแล้วนะครับผม แม่สำหรับใน part นี้เราจะมาให้กำเนิดเจ้าไดโนเสาร์คอยาวพันธุ์ไฮบริดตัวใหม่ที่น่าสนใจสุดๆไปเลยนะ เป็นการผสมระหว่างเจ้าคอยาวกินพืช แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์หางลูกตุ้ม ตัวกินพืชทั้งคู่ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนแล้วก็ความสามารถนี่เก่งกาจขนาดไหนกัน ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ให้กำเนิดไดโนเสาร์ต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เดี๋ยวเราจะขอทำการให้กำเนิดอินโดมินัสเล็กอีกตัวหนึ่งก่อนละกัน ออกมาเลยจ้า อินโดมินัสเล็กตัวที่สองโอ้โห ยอดเยี่ยมสุดๆ มีด้วยกันอยู่สองตัวกันแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราจะแบบว่าทำการรวมร่างนะครับผม ให้มีความเท่ขึ้น เฮ้ย มีลวดลายด้วยคราวนี้ เดี๋ยวเราต้องเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะ แองกิโรโดคัส รวมร่างกันเลยเพื่อน ออกมาเลยจ้า แองกิโรโดคัส โอ้โห คอยาวผสมหางลูกตุ้มโคตรเท่ครับผม อยู่ที่ใหม่ไปก่อนละกันนะ นี่ ว้าว ซื้อได้ใน market เจ้าตัวนี้ และนี่ก็คือเจ้าคอยาวพันธุ์ผสมหางลูกตุ้มแองกิโรโดคัส ลักษณะโดยรวมจะเป็นเจ้าคอยาวแบบนี้นะ แต่หน้าตานี่จะเป็นหน้าตาแบบแองกิโรซอรัส แล้วก็ โอ้โห ตรงลำตัวนี่ต้องบอกเลยว่ามีหนามแหลมเป็นกระดูกที่ปกป้องลำตัวด้วย คล้ายๆกับแองกิโลซอรัส แล้วก็ตรงหางนี่มีลูกตุ้มเล็กๆกันด้วยนะ ด้วยความยาว หนึ่งร้อยหกสิบ ฟุต เจ้าตัวนี้จะมีขนาดเล็กกว่าบัมพบุรุษของโซโรพอดที่ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟุตเป็นอย่างมาก รู้หรือเปล่าว่าเจ้าตัวนี้หมายถึงลำแสงหลอมรวม เนื่องจากขนาดและก็เกราะป้องกันของมัน ร่างที่สามมีลวดลายนะครับผม สิ่งที่ทำให้เจ้าตัวนี้มีความน่ากลัวก็คือหางที่ยาว แปด ฟุตของมัน ลองคิดภาพไดโนเสาร์ที่ถูกฟาดด้วยลูกตุ้มของมันสิ อุ้ยร่างสุดท้ายนี่ เฮ้ยหนำแหลมโคตรเท่ ชุดเกราะของแองกิโรโดคัส เหมือนกับชุดเกราะอัศวินเลยนะ ที่ใส่ชุดโซ่ กินอาหารเลยเพื่อน โอ้โห ปากที่เป็นเหมือนเจ้าหางลูกตุ้ม ก็ยังกินพืชได้อยู่ดีนะ นี่ กระชากครับผม เจ้านี่น่าจะโดดเด่นทางด้าน เอช พี ใช่ไหม โอ้โห ร่างแรกนะครับผมมีเลือดที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด โจมตี สองร้อยแปดสิบเอ็ด ถือว่าเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวพี่จะทำการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาแบบหลายตัวกันนิดหนึ่งอยากจะทำการรวมร่างนะครับผมจะได้มีตัวพืชที่เก่งๆไว้ต่อสู้เพิ่มอีกนิดเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนร่างเจ้าอินโดมินัสเล็กจัดไป โอ้โห แปดชั่วโมงกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราก็ทำการมาเปิดตั๋วทองกันนิดหนึ่งกำลังจะได้รับรางวัลข้างล่างตรงนี้นะ Legendary ขั้นสอง ซื้อตั๋วทองกันก่อนมีโอกาสได้รับเจ้านกตัวใหม่พร้อมกับเจ้าคอยาวจัดไปเลยเพื่อนของขวัญมาแล้วจ้า หมุนสปินตามหา Legendary ขั้นสองได้เป็นเฮ้ยนี่มันเจ้าหัวหงอนเจนสองไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยจะสังเกตได้ว่าร่างกายของเจ้านี่เหมือนจะมีเลือดสีม่วงหรือว่าออร่าอะไรก็ไม่รู้ไหลเวียนอยู่ภายในใครที่มีข้อมูลของเจ้าตัวนี้ยังไงก็บอกพี่กันด้วยนะได้เวลาในการต่อสู้ วี ไอ พี กันแล้วนะโอ้โหใช้พวกสัตว์ป่านะครับผมตามหาก๊าซ silver ใช้น้ำแข็งตามด้วยน้ำแข็งอีกแล้วก็ตัวนี้ลุยเอาละชาร์จเข้าไป เจ้าหมีนี่ น่าจะมีการเปลี่ยนตัวไหมนะเปลี่ยนตัวผมเอาเจ้าไฮบริดโอ้โจมตีหนึ่ง มาถึงก็เอาเลยเปลี่ยนตัวครับผมตอนนี้ก็โจมตีหนึ่งชาร์จหนึ่งมาเจ้าแรดเออควิดตายแม่พลังโจมตีโคตรแรง พลังสองโจมตีมาหนึ่งครับผมโอ้โห แบบนี้เหลือพลังหนึ่งโจมตีสามชาร์จหนึ่งตายซะเถอะโอ้โหเจ้าแรดเก็บหมด พลังสามนะครับผมโจมตีมาสองโอ้โหยังเหลือรอดชีวิตเฮ้ยเรียกได้ว่า เจ้าแรดนี่เก็บตัวเดียวเลยเพื่อนโอ้โห สุดยอดเจ้าแรด พลังโคตรแกร่ง victory เปิดซองการ์ดระดับ silver ขอเจ้าสไปโนซอรัสหน่อยนะไปเลยเพื่อนได้เป็น เฮ้ยสไปโนซอรัสสมพรปากครับผมอุ้ยขออะไรก็ได้ถ้าแบบนี้เราก็มีเจ้าสไปโนซอรัสที่อู้ครบเรียบร้อยแล้วนะทำเจ้าสไปโนเรปเตอร์ได้แล้วเพื่อนอืมกิจกรรมคราวนี้กิจกรรม เจ ดับเบิลยู ก่อนละกันนะหาแต้ม เจ ดับเบิลยู โอ้ยตัวนี้ต้องใช้เป็นเจ้านกตัวน้ำนะครับผมจัดไป มา ใส่แบบว่าโคตรจัดเต็มโจมตีไปก่อน เฮ้ยแปดร้อยครับผมเดี๋ยวไม่มีโอกาสจู่โจมคราวนี้นี่เปลี่ยนตัวว้าวเอาเจ้านี่มาครับผมไม่โจมตีครับผมถ้าแบบนี้เราก็นี่ถือโอกาสชาร์จดูสิพลังสามครับผมชาร์จเข้าไปอีกอืมเจ้านกยอมสละชีวิตโอ้โห สายชาร์จนี่หว่าเฮ้ยไม่จู่โจมอีก อุ้ยเริ่มสยองคราวนี้เปลี่ยนเป็นเจ้านี่โจมตีสี่ชาร์จสาม นี่ไม่ตาย <laughs> ป้องกันซะเยอะเฮ้ยพลังหกเปลี่ยนตัวครับผมอุ้ยเหลือพลังห้า วิราชาสเตก้าเออ โจมตีมาเต็มที่ถ้าแบบนี้นะครับผมเราก็โจมตีสองป้องกันสองชาร์จสามมาจัดไปเออ น่าจะเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวน้ำอุ้ยยังไม่เปลี่ยนตัวผมโจมตีสี่ชาร์จสามนั่นแหละจัดการเออนี่เจ้าน้ำปะทะตัวน้ำครับผมอุ้ยพลังโคตรเยอะพลังหกไม่เป็นไรนะโจมตีมาห้าครับผมกัดสะบัดหัวนี่เรายังมีเจ้านกอยู่นั่นแหละมาบินเสียพระผมเฮือ victory โอ้ยต้องใช้ตัวแบบจัดเต็มเลยนะหมุน spin ตามหา เจ ดับเบิลยู ได้เท่าไหร่เอ่ยว้าวหกร้อยห้าสิบครับผมก็ยังพอได้อยู่ดีกว่าได้ห้าร้อยอุ้ยปลดล็อกกิจกรรมใหม่ สามารถเล่นได้แล้วนะอุ้ยหาเจ้างูยักษ์ตัวนี้สุดยอดครับผมเวลากิจกรรมเหลืออีกสิบเอ็ดวันต่อไปเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้พวก Legendary ทีมที่ต้องใช้นี่อือหือทีมไหนกันดีนะอืมตัวน้ำตัวนี้นี่ตัวนี้ละกันอ่าสายจู่โจมครับผมเรามีแต่ตัวที่แม่เป็นสายโหดๆทั้งนั้นมาชาร์จไปก่อนเปลี่ยนตัวครับผมเอาเจ้านกมาเฮ้ยดูสิโจมตีมาหนึ่งโอ้โห เอาเรื่องคราวนี้ก็มาชาร์จไปก่อนแม่ตัวน้ำนี่เอามาแทงแล้วกันนะโจมตีมาหนึ่งโอ้โหรู้ดีเฮ้ยเหลือพลังหนึ่งงั้นคราวนี้เปลี่ยนตัวผมโจมตีให้สี่ละกันชาร์จหนึ่งเอ้ยสะบัดหัวเหือนี่เจอตัวพืชโจมตีมาสามอือหือเหลือพลังหนึ่งเดี๋ยวเราก็ทำการป้องกันสักสามชาร์จสองอุ้ยชาร์จมาเป็นห้าครับผมเปลี่ยนตัวอืมเจ้าทีเล็กนี่โจมตีมาสองเอ้ยเหลือพลังอยู่สองใช่ไหมเราก็จะต้องรีบสังหารนี่โจมตีสี่ป้องกันสองนั่นแหละ เออ นี่ตัวกินพืชพลังสี่นะครับผมโจมตีมาสี่ไม่ตายเออนั่นแหละจัดเต็มไป ว้าวเรียบร้อย victory โอ้โหทีมนี้โหดหมุน spin ตามหา Legendary ได้เป็น โอ้ว้าวเจ้านี่ตอนนี้ก็มีอยู่สี่ตัวกันแล้วไว้ค่อยมาไฮบริดกับเจ้าตัวนี้แม่เลเวลสี่สิบของเราเดี๋ยวเรามา พี วี พี แบบธรรมดาก่อนละกันเจ้าตัวใหม่ของเราแม่ยังไม่ได้ใช้เลยนะนี่ใช้เจ้าตัวนี้ก่อนตามด้วยตัวนี้ตัวนี้ละกันลุยโอ้โห เจออะไรบ้างวะเนี่ยแต่รู้สึกว่าตรงกลางนี่ยังพอได้เปรียบอยู่นะโอ้โหเจ้านี่มาชาร์จไปก่อนเฮ้ยโจมตีสามร้อยเลยล่ะแม่ไม่ธรรมดาอืมแต่นกของเรานี่โจมตีโคตรแรงโจมตีมาสองโอ้โห เอาเรื่องนี่ชาร์จไปอีกพลังสองนะครับผมโจมตีมาสองเฮ้ยเอือ เรียบร้อยพลังหมดอืมถ้าเป็นแบบนี้เราก็ขอทำการสังหารไปเลยละกันป้องกันสักสองมาจัดการเฮือ เจ้านกมาแล้วจ้า เฮ้ยพลังสามเปลี่ยนตัวไม่เอ่ยเราเผลอไปกดป้องกันเป็นสามเลยนะเฮ้ยโคตรเปลืองพอยเจอเจ้านี่ไม่โจมตีมาอีกโอ้โห คราวนี้เราก็ป้องกันสี่ละกัน อืมขอดูเชิงหน่อยสิเอาละชาร์จเป็นห้าครับผมอุ้ยโจมตีมาห้าอือหือไม่ตายงั้นก็สังหารไป ชาร์จหนึ่งจัดการสะบัดคอโอ้โห แอโรไททันโจมตีมาสี่ โอ้โหโดนจิกเอือ ล้มมาแล้วจ้า จัดการเลยเพื่อนแม่เจ้าฟันซี่เฮ้ยโฉบเข้าไป เอือ victory เป็นไงเจ้านกฟันขนแปลงหมุน spin ดูสิได้อะไรเอ่ยได้เป็นโอ้โหได้เงินสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่ใกล้จะชนะเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาเล่นปลดล็อกเจ้างูให้ดูกันอีกทีนะสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราน่าจะได้เห็นเจ้าอินโดมินัสเล็กร่างที่สองในครั้งหน้านี่เราจะเอาเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วนะเจ้าหัวแข็งยังไงก็รอคอยรับชมกันได้เลยแล้วค่อยเป็นเจ้าตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะดูไดโนเสาร์ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้จะค่อยๆทยอยทำออกมาให้ได้ดูกันแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่ตีทำตอนหน้ากันด้วยนะครับผมสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ